สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Thai Militaty Weapons อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับ Thai Militaty Weapons ก็มีข้อมูลข่าวสารนะครับมาอัปเดตให้กับท่านผู้ชมได้รับชมและรับฟังกันอีกแล้วนะครับ เนื่องจากว่ากองทัพเรือนะครับได้มีการประจำการเจ้าตัวรถ R600 ของบริษัทพนัสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเจ้าตัว รถ R600 เนี่ยนะครับก็เป็นรถเกราะล้อยางนะครับ 8x8 ที่ใช้ในการลำเลียงกำลังพลรวมถึงการ ยกพลขึ้นบกนะครับเป็นยานเกราะล้อยางสะเทินน้ำสะเทินบกเหมือนกับ AAV นะครับ ก็ล่าสุดนะครับกองทัพเรือเนี่ยก็ได้มีการรับมอบ R600 เข้าประจำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจำนวน 2 คันแรกในวงเงิน 99 ล้านบาท ได้สร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเมื่อปลายปีที่แล้ว และทำการทดสอบทั้งการวิ่งบนบกและในทะเล รวมถึงใช้เวลาในการปรับปรุงแก้ไขจุดบกพร่องต่างๆ ให้ตรงกับความต้องการของกองทัพเรือ จนสมบูรณ์แบบนะครับผ่านเกณฑ์มาตรฐานตามข้อกำหนดของกองทัพเรือ และตามความต้องการของกองทัพเรือนะครับ โดยได้ทำการส่งมอบให้กับกองทัพเรือในเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม 2566 R600 เนี่ยนะครับนับเป็นรถเกราะล้อยางสะเทินน้ำสะเทินบก 8x8 ครับแบบแรกครับท่านผู้ชมที่สร้างขึ้นในประเทศไทย และได้รับการสั่งซื้อจากกองทัพไทยนะครับ นอกจากนี้ครับ R600 ยังได้เข้าร่วมการแข่งขันในโครงการจัดหารถยานเกราะล้อยาง 8x8 แบบลำเลียงพลของกองทัพเรืออีก 7 คันนะครับ มูลค่ากว่า 448 ล้านบาท ที่อยู่ในระหว่างการคัดเลือกในขณะนี้ ซึ่งความต้องการของกองทัพเรือเนี่ยนะครับ รวมทั้งสิ้นแล้วเนี่ยนะครับ ก็น่าจะประมาณ 21 คัน แอดมินมองว่ากองทัพเรือเนี่ยนะครับ อาจจะมีความต้องการที่จะ ซื้อนะครับในส่วนของรถ ยานเกราะล้อยางสะเทินน้ำสะเทินบกเนี่ยนะครับ ไปประจำการในส่วนของเรือลำใหม่ของกองทัพเรือไทยครับ ซึ่งเป็นเรือที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนั่นก็คือไท 071E หรือว่าเรือหลวงช้างครับ ที่เราได้รับมอบจากสาธารณรัฐประชาชนจีนครับ และได้เข้าประจำการเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับ ซึ่งสำหรับเจ้าตัว R600 เนี่ยนะครับ ก็เป็นรถที่ตกราคาอยู่คันละประมาณ 64 ล้านบาทนะครับ ก็ยังสามารถติดตั้งระบบอาวุธได้หลากหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปืนกลขนาด 12.7 มิลลิเมตรนะครับ หรือว่าเจ้าตัวปืนต่อสู้อากาศยานนะครับ ปืนยิง ลูกระเบิด 40 มิลลิเมตรนะครับก็สามารถติดตั้งได้หลายรูปแบบนะครับสำหรับเจ้าตัว R600 แต่ที่สำคัญเลยเนี่ยนะครับยังสามารถบรรทุกกำลังพลได้ 20 คนกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าตัวพนัส R600 นะครับก็คิดว่าโครงการที่กองทัพเรือประกาศหาผู้ชนะสำหรับ 7 คันนะครับสำหรับรถสะเทินน้ำสะเทินบกนะครับแอดมินคิดว่าก็น่าจะเป็นเจ้าตัว R600 นะครับที่จะเป็นผู้ชนะส่วน DTI เนี่ยนะครับก็ยังคงต้องลุ้นนะครับว่าอนาคตเนี่ยนะครับจะเป็นเช่นไรนะครับก็อาจจะมีบางอย่างนะครับที่ยังไม่ตรงตามข้อกำหนดหรือความต้องการแต่สำหรับตัวแอดมินเองเนี่ยนะครับมองว่าเจ้าตัว DTI 8x8 เนี่ยนะครับหรือว่าเจ้าตัว Black Widow ของ DTI นะครับหรือว่าสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศเนี่ยนะครับมีข้อดีข้อได้เปรียบค่อนข้างจะแตกต่างกันไปนะครับสำหรับเจ้าตัว R600 แล้วก็ DTI 8x8 นะครับสำหรับเจ้าตัว R600 เนี่ยนะครับก็สามารถ บรรทุกกำลังพลได้เยอะนะครับใช้ความเร็วในน้ำได้ดีนะครับเกราะมีความบางและเบานะครับอำนาจการยิงที่ต่ำเนี่ยครับส่งผลให้น้ำหนักตัวรถเนี่ยเบาแถมตัวรถเนี่ยมีขนาดใหญ่มากขนกำลังพลได้เยอะจึงเหมาะแก่มาแทนเจ้าตัว AAV นะครับส่วนเจ้าตัว AAPC เนี่ยนะครับหรือว่าเจ้าตัว DTI 8x8 Black Widow เนี่ยนะครับด้วยเกราะที่ดีแล้วก็หนาอำนาจการยิงที่รุนแรงเนี่ยนะครับก็จะทำให้การเคลื่อนที่ในน้ำเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะช้ากว่าเจ้าตัว R600 แล้วก็บรรทุกกำลังพลได้น้อยกว่านะครับจึงอาจจะไม่ตรงกับ ข้อกำหนดของกองทัพเรือเท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะนำมาแทนที่ในส่วนของ BTR 3E1 นะครับ ในส่วนของกองทัพเรือนะครับผมในการ ใช้ในส่วนของภารกิจเคลื่อนย้ายกำลังพลนะครับ แต่ถ้าเป็น R600 เนี่ยนะครับคิดว่าน่าจะนำมาประจำการในส่วนของเรือหลวงช้างในภารกิจยกพลขึ้นบกเป็นหลักนะครับ อันนี้ก็คือข้อมูลข่าวสารนะครับของ Thai Military Weapon นะครับที่นำมาเสนอให้กับท่านผู้ชมได้รับชมและรับฟังกันนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมเราจะได้เห็นเจ้าตัว R600 ขึ้นไปอยู่ในเรือหลวงช้างโดยเร็วครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลากันไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ